สวัสดีค่ะ K&B Channel จากทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ในเพจ Facebook ของท่านถึง FC ทุกคนค่ะ ในหัวข้อเรื่องคำพิพากษาลุงพล ลุงพลจะผิดจะถูกเป็นฆาตกรหรือไม่ ตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าผิดจริง ตามกฎหมายให้ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ เมื่อวันที่ 19 มกราคม พ.ศ. 2564 ช่วงที่ลุงพลทำร้ายนักข่าวอมรินทร์ทำให้สังคมยิ่งตราหน้าลุงพลให้หนักขึ้น โดยก่อนหน้านี้มีนักข่าวหลายสำนักรวมทั้งคุณอัจฉริยะ ได้มีคำพิพากษาส่วนตัวแล้วว่า ลุงพลคือผู้กระทำผิด ออกหมายจับแน่ คุณหมอปลาคุณอุ๊บและทนายโนบิ เมื่อหลายอาทิตย์ก่อนก็ยังสนิทสนมกับลุงเป็นอย่างดี แต่มาวันนี้จากมิตรกลายเป็นศัตรู เมื่อมิตรกลายเป็นศัตรูนั้นย่อมหมายความว่ามีอะไรลึกซึ้งเกินกว่าทั้งสองฝ่ายจะกล้าออกมาอธิบาย หรือเปิดเผยให้สังคมได้ทราบ หลายๆพฤติกรรมของลุงพลที่ผ่านมาทนายไม่เคยสนใจ เพราะถือว่าไม่ใช่บุคคลที่ต้องไปสนใจ แต่การสร้างเรตติ้งหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องต้นตะเคียน หรือรูปปั้นพญานาค หรือเงินบริจาคให้สำนักสงฆ์ เป็นสิ่งที่สังคมส่วนใหญ่รับไม่ได้ เพราะเป็นการปั่นกระแสสร้างศรัทธาในสิ่งที่เหนือความคาดหมาย โดยมีผลประโยชน์เข้ามาเป็นตัวบ่อนทำลายเสียเอง แต่ถ้าพิจารณาเรื่องส่วนตัวและเรื่องคดีของลุงพลแยกออกจากกัน จะเห็นว่าคดีนี้เกิดมาประมาณ 9 เดือน เจ้าพนักงานตำรวจไม่มีพยานหลักฐานใดเลยชี้ชัดว่าใครเป็นคนร้าย จนเหมือนกับว่าคดีนี้จะจับคนร้ายไม่ได้ แต่เมื่อตำรวจใช้ยุทธการเชิงรุก โดยการนำลุงพลกับบุคคลอีกจำนวนหนึ่ง ไปเข้าเครื่องจับเท็จ พร้อมกับมีข่าวจากสื่อหลายกระแส เริ่มชี้นำว่าหวยจะออกที่ลุงพล เมื่อข่าวหลายสำนักชี้นำไปที่ลุงพล ประกอบกับคนใกล้ตัว ถอยห่าง บัดนี้สังคมพิพากษาแล้วว่า ลุงพลคือผู้กระทำความผิด แต่ในเชิงกฎหมาย แม้หมายจับจะออกมาที่ลุงพล ก็หาใช่ว่าลุงพลจะกระทำความผิดจริง เพราะการออกหมายจับเป็นเพียงกระบวนการทางกฎหมายเบื้องต้นเท่านั้น การออกหมายจับเพราะมีเหตุเพียงสงสัย หรือเป็นคดีมีโทษร้ายแรง หรือผู้ต้องสงสัยอาจหลบหนี หรือไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ศาลก็ออกหมายจับให้แล้ว ส่วนจะผิดหรือไม่ต้องมีกระบวนการสืบพยานโจทก์จำเลย จนแล้วเสร็จเสียก่อน ศาลจึงจะมีคำพิพากษาได้ อย่าลืมว่าช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายคือ 9:11 น.ถึง 9:45 น.นับเพียง 38 นาทีเท่านั้น ซึ่งเป็นที่ยืนยันแล้วว่าลุงพลได้แยกกับแม่น้องชมพู่เมื่อเวลาประมาณ 9:22 น.และกลับถึงบ้าน เวลา 9:30 น.หลังจากอาบน้ำและออกจากบ้านในช่วงเวลา 9:45 น.ไปถึงวัดประมาณ 10:00 น.เศษ ข้อเท็จจริงในคดีนี้ เมื่อเกิดเหตุใหม่ๆ แม่น้องชมพู่ก็เคยออกมายืนยันว่าไม่สงสัยลุงพล แต่มาสงสัยในภายหลัง ในวันที่แม่น้องชมพู่ถูกตำรวจเรียกไปพูดคุย และกลับมาประชุมพี่น้อง โดยไม่บอกกล่าวลุงพลกับป้าแตนนั้น เป็นที่สงสัยยิ่งนักว่า แม่น้องชมพู่คุยอะไรกับตำรวจและญาติพี่น้อง เคยมีการพิสูจน์ว่าจากบ้านลุงพล เดินไปยังบ้านแม่น้องชมพู่ใช้เวลาเดินไปกลับประมาณ 10 นาที ส่วนการเดินขึ้นลงเขาต้องใช้เวลาเกินกว่า 1 ชั่วโมง แน่นอน เพราะระยะทางจากบ้านแม่น้องชมพู่ไปยังจุดที่พบศพประมาณ 5 กิโลเมตรได้ แต่ถ้ามีการอุ้มน้องชมพู่ขึ้นภูเขาต้องใช้เวลานานกว่านั้นแน่ เหมารวมก็ไม่น่าจะต่ำกว่าชั่วโมงครึ่ง ดังนั้นเงื่อนเวลาจึงไม่น่าจะใช่ลุงพล เป็นคนอุ้มน้องชมพู่ขึ้นเขา ยกเว้นอุ้มไปซ่อนไว้ที่ใดที่หนึ่งในบริเวณใกล้ๆนั้น แต่ถ้าอุ้มไปซ่อนไว้ในบริเวณดังกล่าว เหตุใดจึงค้นหาน้องไม่เจอ แม้จะมีการปูพรมค้นหาก็ตาม มีข่าวออกมาว่าตำรวจพบเส้นผมของผู้ต้องสงสัยใกล้ศพ ซึ่งเป็นผมของคนที่ไม่เคยขึ้นเขา แต่ลุงพลขึ้นเขาชัดเจน โดยเฉพาะในวันพบศพน้อง นั่นหมายความว่า ผมนี้ไม่ใช่ผมของลุงพล แต่เป็นของใครที่ตำรวจก็ต้องล็อกเป้าไว้ ดังนั้นหมายจับอาจจะไม่เป็นไปตามกระแสข่าวก็ได้ โดยก่อนหน้านี้ตำรวจเคยให้สัมภาษณ์ว่าพบเส้นผมที่ถูกตัด พิสูจน์ได้เพียงว่าเป็นเส้นผมของญาติทางฝ่ายแม่น้องชมพู่ แต่วันนี้ได้มีการพูดถึงผมอีกเส้นหนึ่ง ซึ่งหมายถึงเส้นผมของผู้ต้องสงสัย ส่วนการเข้าเครื่องจับเท็จก็หาใช่เป็นพยานทางนิติวิทยาศาสตร์ เป็นเพียงคำประกอบคำให้การพยานว่าจริงหรือเท็จ น่าเชื่อถือคำให้การหรือไม่ ซึ่งส่วนมากคนที่ให้การก็จริงบ้าง เท็จบ้าง หลงบ้าง มั่วบ้าง ตำรวจเติมแต่งให้บ้าง ดังนั้นการเข้าเครื่องจับเท็จจึงยากที่จะฟังเพื่อลงโทษจำเลยได้ ศาลจะเชื่อพยานที่ให้การต่อตำรวจในทันที ไม่ค่อยเชื่อพยานที่เกิดขึ้นในภายหลัง เพราะมีเวลาคิดมีเวลาปรุงแต่ง ดังนั้นแม้หมายจับจะออกที่ลุงพล ทนายก็ไม่อยากให้สังคมพิพากษาลงไปว่าลุงพลกระทำความผิดจริง ท่านเชื่อหรือไม่ว่า1 ใน 10หรือมากกว่านั้นถูกศาลพิพากษาว่ากระทำผิด อันเกิดจากกระบวนการยุติธรรมที่ไม่ยุติธรรม ส่วนใครจะเกลียดลุงพลเป็นการส่วนตัว ทนายไม่ค้าน เพราะหลายๆเหตุการณ์ที่ลุงพลแสดงออกมา มีลักษณะในเชิงลบ แต่นั่นหาใช่ข้อพิสูจน์ว่าลุงพลเป็นผู้กระทำความผิด ทนายอยากจะให้ศาลเป็นผู้พิพากษาว่าใครเป็นผู้กระทำความผิดกันแน่ ส่วนใครจะเกลียดใคร ใครจะรักใครก็เป็นเรื่องส่วนตัว ท้ายนี้ใครจะคอมเมนต์อะไรก็ขอให้แสดงความเห็นในเชิงวิชาการ โปรดอย่าใช้อารมณ์ส่วนตัวหรือคำไม่สุภาพนะครับ ทนายขอร้อง ด้วยความเคารพรักผู้มีความเห็นทุกความเห็น ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล 20 มกราคม 2564 ยังไม่มีคอมเมนต์นะคะ อาจจะเป็นเพราะแอดเข้ามาดูในทันทีทันใด เลยยังไม่มีผู้คอมเมนต์ แล้วแอดก็เป็นคนกดไลค์ให้ท่านทนายเป็นคนที่ 5 เท่านั้นเอง ถือว่าอัปเดตอย่างเร็วสุด ขอขอบพระคุณท่านทนายเป็นอย่างสูงที่ให้ความรู้และความจริงค่ะ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆนะคะ และก็ก่อนจบคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ